สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าแอลแค่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนของที่เราใช้อะค่ะ แล้วย้ายร้านที่ซื้ออะค่ะ แล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้น ผิวพรรณที่ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญมีรายได้เข้ากระเป๋าด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ของใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันนะคะ ครีมอาบน้ำ ยาสระผม ครีมนวดนะคะ ปกติเราก็ต้องซื้อในท้องตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราไม่เคยได้เงินคืนเลย แต่อันนี้เป็นยังไงคะ เราซื้อในร้านของเราเอง เห็นไหมคะ ยาสีฟันหลอดเต็มนะคะ บีบออกมาแบบใช้ได้นานมากนะคะ เนี่ยค่ะ แชมพูทุกอย่างเนี่ย แค่เราเปลี่ยนนะคะ ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ ตั้งแต่กระดาษทิชชู่นะคะ น้ำยาถูพื้นนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ทุกอย่างมีในร้านของตัวเองหมดเลยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์เรือนร่างนะคะ ก็มีครบทุกหมวดหมู่ตั้งแต่ผิวกายผิวหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผมนะคะ อันนี้ผิวกายนะคะ ก็เป็นครีมบำรุงนะคะ และก็ให้ดูกันนะคะ อันนี้บำรุงผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะ บำรุงเข้มข้นนะคะ เมคอัพเราก็มีนะคะ สำลีเราก็ใช้นะคะ เช็ดหน้านะคะ อันนี้บำรุงทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นซีรั่มบำรุงเข้มข้นนะคะ อันนี้เป็นกันแดดนะคะ เนี่ยเราต้องใช้กันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และมีอะไรอีกมาดูกันอีก อันนี้ก็กันแดดอีกตัวหนึ่งนะคะ กันแสงสีฟ้า เวลาอยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหนก็ใช้ตัวนี้ อันนี้บำรุงผมนะคะ สระผมเสร็จก็ชโลมชโลมนิดนึง บำรุงเส้นผมนะคะ อันนี้ยูสนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้าเหมือนกันนะคะ มาดูอีกกันอีกนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง นี่ G&H นะคะ ลูกกลิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นสเปรย์นะคะ สเปรย์ระงับกลิ่นนะคะ อันนี้ฉีดรองเท้าก็ได้นะ อันนี้อาลาโน่นะคะ อันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์เหมาะมากนะคะ ตอนนี้ใช้บ่อยมากนะคะ อันนี้ก็ดูแลผิวนะคะ บำรุงผิวกายนะคะ มีอะไรอีกบ้าง ดูกัน อันนี้ก็โอกาสพิเศษอยากขัดผิวนะคะ อยากให้ดูแลผิวเป็นพิเศษก็ใช้ตัวสครับตัวมาสก์นะคะ ต่อด้วยอาหารนะคะ อาหารมื้อเช้าที่ทานเป็นประจำทุกวันทุกวันเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็จะทานโปรตีนนะคะ เน้นในเรื่องของโปรตีน เพราะว่าเขาเป็นองค์ประกอบหลักของร่างกายของเราใช่ไหมคะ ทานโปรตีนก็ถ้าต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อเยอะๆก็โปรตีนออลแพลนท์ ต้องการลดไขมันนิดหน่อยก็โปรตีนชาเขียวเพิ่มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเติมในทุกๆวันก็คือจะเป็น บอดี้คีนะคะเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะ ที่ให้สารอาหารได้ครบถ้วนตามที่ร่างกายเราต้องการนะคะ วันนี้ชง 2 แก้วนะคะ ของคุณสามีด้วย 1 แก้วนะคะ แต่ของตัวเองจะพิเศษนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยก็ตั้งครรภ์ก็ 6 เดือนกว่าจะ 7 เดือนแล้วก็ต้องดูแลเรื่องลำไส้ให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช้แบบนี้กินแบบนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ หน้าก็อ่อนลงสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าที่เคยพังๆก็ดีขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ